สวัสดีครับ AwakenFirsto ครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะฮะ อันนี้วิดีโอนี้ อาจจะ late ไปนิดนึง เพราะว่านั่งฟาร์มกันวันแรกๆก็ยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้าง ส่วนของฟรีที่จะพลาดไม่ได้นะครับ คือปืนฉีดน้ำนี่เดี๋ยวโชว์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันปืนฉีดน้ำ ทำอย่างที่บอกเลยครับ ฉีดน้ำครับ แต่คราวนี้ มันมีจุดขายของมันนะ ยิงใส่น้องแมวฮะ มันจะกลายเป็นบังไข่ เหมียวเมียว มันจะบ้าออกมาอย่างนี้ <laughs> น่ารัก <laughs> โอเค งั้นเราก็ มาดูกันฮะ ของใหม่มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ย เราควรจะวิ่งมาตรงนี้ครับ มา Support Desk เนี่ย ก็จะมี quest ที่เราทำไปนะฮะ quest ที่เราทำไปเนี่ย เราจะได้ Flame Feast Ticket Flame Feast Ticket เนี่ย ก็คือจะทำได้จะได้จากทำ quest ในตัวนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย ทำ quest พวกนี้เราจะได้ Flame Feast Ticket นะ แล้ว Flame Feast Ticket เนี่ย ก็จะเอาไปแลกของอื่นนะฮะ ส่วน ต่อไปฮะ ก็จะมีหลาย ๆ อย่าง อย่างปืนป๊อปคอร์นนี้ได้มายังไง ใช่ไหมปืนข้าวโพด นะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ต่อครับ อันต่อไปฮะ ไก่ไฟนะฮะ ตอนนี้เป็นคนเดียวที่อยู่ในล็อบบี้ก็คือไก่ไฟนี่ตัวนี้ก็ได้มาฟรีนะครับ มันก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งที่มันตัวเสียตังค์ซึ่งอย่างที่รู้กันก็จะเป็นตัวที่ดูดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งฮะ ส่วน NPC ทั้งหลายนะฮะ รวมทั้งถึงเจ๊อัลมาก็จะเปลี่ยนชุดนะครับ ก็คือเจ๊อัลมาก็จะใส่ชุดนี้นะ เดี๋ยวจะมีเอริกมันเดินอยู่ประมาณตรงนี้แหละ มันก็จะเปลี่ยนชุดได้นะ อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไปเปลี่ยนกันในเต็นท์นะครับ ส่วนสุดท้ายครับ เจ๊อัลมาชุด ลอง ดูงานดีกว่า เดี๋ยวเรามา craft ชุดกันเลยดีกว่า ชุดที่เราได้จาก Flame Feast นะ คือชุดอาฟี่ครับ ก็คือจะหัวเป็นไฟ ตอนนี้เรามี 5 ชิ้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่า
Watch this.
นี่คือชุดอัลมาฮะ
Yes, sir.
งานดีเหมือนเดิมครับ
Got it.
คือ จะเปลี่ยนมงเปลี่ยนหมอดไปก็ ให้ดูดีขึ้นก็แล้วแต่นะครับ แต่คือก็เป็นชุดฟรี แต่ถ้าอยากจะได้ตลอดกาล ก็ต้องเสียตังค์กันไปนะครับ นี่เอริกอยู่นี่ มันเปลี่ยนชุดได้ เราไปเปลี่ยนชุดมันได้นะครับ พูดถึง อย่างแรกเลยอาวุธก่อนเดี๋ยวอาวุธเนี่ย Gunlance นะครับ Gunlance เนี่ยจะมีเวิร์กช็อปนะครับ Weapon Workshop จะเป็นชุด อันนี้เราจะใช้ Flame Fist Catalog นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใช้ยังไงก็คือ Flame Fist Catalog เนี่ยคือ 2 อันนะฮะ แล้วก็อีก1อันตรงนี้ นะ แล้วก็อันต่อไปครับ Flame Fist Catalog เนี่ย ก็จะสามารถ craft ตัวนี้ได้ แว่น แว่นจะมี 2 แบบ ก็คืออันนึงเป็นแว่นหัวใจเป็น Mushroom Mancer นะครับ เป็นสาย support จริงๆ แล้วก็แว่นอีกอันหนึ่ง ก็จะเป็นWide Range นะฮะ เป็นสำหรับอันนี้คือใช้แคตตาล็อกเหมือนกัน ก็คือ ทีละ 2 อันนะฮะ ก็คือ 4 อันบวกกันนั้นเป็น 3 คือกลายเป็น 7 นะครับ Flame Fist Catalog อันนี้ก็ต้องฟาร์มมันไปนะครับ ต่อไปครับ ชุดอาฟี่ที่เราจะได้เนี่ย ก็คือมีทั้งหมด 10 ชิ้น นะ 10 ชิ้น ฉะนั้นเราต้องมีทั้งหมด10 ใบในการทำชุดนะครับ ส่วนชุดแมวก็จะมีหัวแมวกับตัวแมว ตัวนั้นก็อีก 2 ชิ้น ก็กลายเป็น12 ชิ้นใช่ไหมฮะ นะครับ ต่อไปครับ ชุด diver ชุดดำน้ำชุดดำน้ำนี่จะใช้ diving ticket นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นอีเวนต์อีกอันหนึ่งที่เราต้องทำนะฮะ ส่วนตัวนี้เนี่ย มันมีทั้งหมดเราต้องใช้ 13 ใบนะครับ 13 ใบก็คือ 10 ชิ้นคือชุด diver ถูกไหม แล้วก็ ชุดแมวครับ เราจะมาดูชุดแมว
How can I serve?
ชุดอาฟี่เนี่ยไม่มีอาวุธเห็นไหมเป็นชุดแมวไฟ นะ แล้วก็ส่วน ชุด diver เนี่ยก็คือจะมีกีตาร์ขึ้นมา แล้วก็มีหมวก แล้วก็มีเสื้ออโลฮานะฮะ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ก็ เป็นอีกอันหนึ่งที่เราต้องฟาร์มก็จะมี 2 ชุดFlame Fist Ticket ได้จาก ทำ Daily นะครับ ส่วน Diving Ticket เดี๋ยวเรามาดู skill ดูนั่นกัน ส่วนสุดท้ายครับ อุดดูน่าวายนะฮะ ก็คือนี่ก็จะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอีเวนต์3อันเนี่ย ที่ น่าตื่นตาตื่นใจดีกว่านะ Event Quest นะครับ Event Quest อุดดูน่าส้มฮะ ตัวนี้อยากบอกว่า มัน ไม่ได้อ่อนเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ ก็คือ ก็สมกับที่เป็นมอนส้มจริงๆ ซึ่งกลับมาเล่นหลังจากไม่ได้เล่นมาประมาณเดือนหนึ่งนี่ก็ คึกคักคึกคักนิดหน่อยนะฮะ แต่ก็ผ่านไปได้นะฮะ ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ย ลิงตดกับลาเทียนนะครับ จะได้ Flame Fish Catalog อันนี้อย่างที่รู้กันฮะ ได้แว่น support นะครับ แล้วก็ได้ปืนข้าวโพดนะ อันที่สองครับ ไก่แฟดกับยุง ไก่แฟดกับยุงเนี่ยจะได้ diving ticket ตัวนี้ก็เราใช้ทั้งหมด 13 ใบนะครับเล่นครั้งหนึ่งก็จะได้1ใบ minimum ถ้าโชคดีก็ได้ 2 ใบนะครับ ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตัวนี้ก็ง่ายอยู่นะฮะสองอันนี้อยากได้ชุดครับให้มันเต็มที่เนี่ยก็นะ ส่วนอุดุนาส้มก็มีชุดขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้ว
All right.
ของผม เองไม่เป็นสาย
Let me know if you change your mind.
มันก็ไม่ได้สวยอะไรมากเท่าไหร่ ก็ ส่วนอย่างอื่นฮะ ก็ เดี๋ยวเรามาดู อ่ะไม่เอาเดี๋ยวเนะมีอาหารใหม่แล้วกัน เอาอย่างนี้ อาหารใหม่นะฮะ ถ้าอยากจะกินอยากจะดูแอนิเมชันก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจ รวมถึงทั้งโยนโบลิ่งนะฮะ ผมก็ขอ skip ตัวนี้แล้วกันให้ไป ลองดูเองว่ามีอะไรดีกว่า นะฮะ แล้วก็ตัว เขาเรียกอะไรวุดวุดมา โชว์ระบำไฟนะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะของใหม่ก็มีอะไรให้ฟาร์มมากขึ้น แต่ถ้าสำหรับคนที่เล่นกันทรหดอยู่แล้วเนี่ย ก็คือก็เข้าใจกันอยู่นะฮะ ว่าความ challenge มันยังไม่ได้มีมากพอที่จะเล่นได้ เยอะเท่าไหร่ครับ ยังไงก็คอมเมนต์ลงมาครับว่าช่วงนี้ เบรกจากเกมนี้ไปเล่นเกมอะไร หรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจ ยังไงก็ เราเจอกันครั้งต่อไปครับ